ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Armored Warfare โดยผมบารอนนี่เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ครับเราก็ยังอยู่กันในซีรีส์ลองรถถังและยานเกราะนะครับโดยยานเกราะที่ผมจะเอามาลองเล่นให้ทุกๆคนได้รับชมกันในคลิปนี้นะก็คือเจ้ายานเกราะคันนี้เลยครับ Abrams AGDS นั่นเองนะครับผมก็ภายในเกมนี้เนี่ยมันเป็น Tank Destroyer Tier 9 Premium สัญชาติอเมริกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเจ้ายานเกราะคันนี้เนี่ยจะมีสเปคเป็นอย่างไรนะครับผมสมรรถนะเป็นอย่างไร และทำได้ดีแค่ไหนในสนามรบจริงนะ เดี๋ยวรอติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับและถ้าใครสงสัยว่าวิธีการจะเป็นเจ้าของเจ้ายานเกราะคันนี้นะ แน่นอนวิธีแรกก็คือการรอทางตัวเกมเนี่ยเอากล่อง Loot Crate มาขายนะแล้วเราก็ไปพยายามเปิดกล่องเพื่อที่จะได้เจ้ายานเกราะคันนี้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเข้ามาที่แถบ Battle Pass นะครับผมแล้วก็มองที่เมนูข้างล่างนะครับ หาคำว่า Shop ครับผมคลิกเข้ามานะ แล้วเราก็จะเจอ Battle Pass Shop นะครับโดยการทำงานของ Battle Pass Shop เนี่ยคือมันจะสุ่มของไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะ refresh วันละ 1 ครั้ง ก็คือของในหน้าร้านเนี่ยจะเปลี่ยนไปวันละ 1 ครั้งแต่นะเราสามารถใช้ Battle Coin นะครับผมในการ refresh ด้วยตัวเองได้นะครับผมโดยมันจะใช้ Battle Coin 250 ต่อการ refresh ของรางวัล 1 ครั้งนะครับแล้วเราก็กดปุ่ม refresh นี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเสีย 250 ไปเรื่อยๆ จนกว่ายานเกราะหรือรถถังที่เราต้องการเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราปลดล็อกนะครับแต่ข้อควรระวังคือเราต้องเตรียม Battle Coin ไว้เยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือเพื่อใช้ refresh หน้าร้านค้าตัวนี้ แล้วก็เพื่อใช้ซื้อรถถังที่มันขึ้นมาให้เราปลดล็อกเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้แล้วกันว่าราคาของยานเกราะแล้วก็รถถัง tier 10เนี่ยมันจะประมาณไหน ถ้าเป็นยานเกราะหรือรถถังพรีเมียม tier ต่ำลงมาจาก tier 10เนี่ยมันก็จะใช้ Battle Coin ในการปลดล็อกน้อยลงนะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรามีโอกาสจะได้เจ้า Abrams AGDS นะ และอย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงเจ้ายานเกราะคันนี้นะก็คือในเรื่องของอำนาจการยิงครับ โดยเจ้ายานเกราะคันนี้เนี่ยมีอาวุธมาให้ 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือปืนกลคู่ขนาด 35มิลลิเมตรนะครับและท่อปล่อย missile คู่นั่นเองนะโดยกระสุนปืนกลนะครับมีมาให้ 2 แบบก็คือ AP แล้วก็ HE นะครับ missile จะมีแบบเดียวก็คือ missile ATGM แบบสีแดงทั่วๆไปนี่แหละนะครับโดยสเปคของกระสุนปืนกลนะครับ AP ค่าเจาะเกราะจะอยู่ที่ 340มิลลิเมตรนะครับ damage นัดละ 48 ครับกระสุน HE ค่าเจาะเกราะจะอยู่ที่ 17มิลลิเมตร damage 75 ครับผม ในส่วนของตัว missile นะครับ เจาะเกราะ 1,000 damage ประมาณ 900 ครับสำหรับในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมของตัวปืนกลนะครับสามารถลั่นกระสุนได้ที่ 600 นัดต่อนาทีนะครับแล้วก็สามารถยิงได้ต่อเนื่องอยู่ที่ 50 นัดจนกระทั่งปืนร้อนนะครับและเมื่อปืนร้อนเนี่ยจะต้องรอ 3.76 วินาทีจนกว่าปืนจะกลับมายิงได้นะครับผมกระสุน AP ความเร็วจะอยู่ที่ 120 เมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนตัวของกระสุน HE เนี่ยความเร็วจะลงมาเหลืออยู่ที่ 920 เมตรต่อวินาทีครับผมสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของตัวท่อปล่อย missile นะครับ สามารถยิง missile ต่อเนื่องได้ที่ 12 นัดนะครับผม โดยระยะห่างระหว่างนัดต่อนัดเนี่ยจะอยู่ที่ 2 วินาทีนะ แล้วก็มีระยะเวลาในการ reload ทั้ง 12 นัดเนี่ยอยู่ที่ 60 วินาทีนะครับ ในส่วนของตัว missile ความเร็วจะอยู่ที่ 900 เมตรต่อวินาทีครับผม ต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของการป้องกันกันบ้างนะครับ เลือดของเจ้ายานเกราะคันนี้อยู่ที่ 2,750 หน่วยนะ ในส่วนของเกราะครับผมเกราะตัวรถเมื่อเจอกับกระสุน AP จะอยู่ที่ประมาณ 375มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเจอกับกระสุน HEAT จะขึ้นไปเป็น 685มิลลิเมตรนะ ตัวเกราะทำมาจาก composite หรือว่าโลหะผสมนั่นเองครับผมสำหรับเกราะป้อมปืนครับผม เมื่อเจอกับ AP จะอยู่ที่ 665มิลลิเมตร เมื่อเจอกับกระสุน HEAT จะขึ้นไปเป็น 910มิลลิเมตรนะครับ เกราะป้อมปืนก็เป็นโลหะผสมหรือ composite เช่นเดียวกันนะ ต่อมาครับผมในส่วนของความคล่องตัวนะครับ ความเร็วสูงสุดที่มันสามารถทำได้จะอยู่ที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 32 กิโลเมตรได้ภายใน 5.56 วินาทีนะ แล้วก็มีความเร็วในการหมุนของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 32.42 องศาต่อวินาทีครับผม ต่อมาในส่วนของมุมกดและมุมยกของปืนกลนะครับ สามารถกดปืนได้ที่ลบ14 องศา แล้วก็มีมุมยกอยู่ที่ 80 องศาครับ ความเร็วในการเล็งของตัวปืนกลนะครับอยู่ที่ 2.11 วินาทีโดยประมาณนะ และมีความเร็วของการหมุนป้อมปืนอยู่ที่ 40.25 องศาต่อวินาทีครับ สำหรับในส่วนของพลประจำรถมีทั้งหมด 3 นายด้วยกันก็คือผู้บังคับการครับผมพลขับและพลปืนนั่นเองครับ ในส่วนของ skill พิเศษมีมาให้ใช้ทั้งหมด 1 skill นะครับผมเป็น skill ที่ชื่อว่า Active Radar นะ เมื่อกด skill นี้นะครับผมระยะการมองเห็นของยานเกราะของเราจะเพิ่มขึ้น 50 เมตรนะครับ และความสามารถในการตรวจจับศัตรูที่อยู่หลังพุ่มไม้จะเพิ่มขึ้น 30% นะครับ แต่ค่าพรางตัวของยานเกราะของเราจะตกลง 10%นั่นเองครับ ในส่วนต่อมาครับเรามาดูค่าเกราะแบบเรียลไทม์นะ แต่ว่าผมจะขอเปลี่ยนมุมมองนะครับ คนที่ยิงเราเป็น ยานเกราะ tier 9แล้วกันนะครับ เป็น MBT นะ จะได้เข้าใจง่ายๆหน่อยนะครับ ทันที่เจอบ่อยๆอย่าง T90 MS แล้วกันนะครับ โอเค นี่คือกระสุน AP นะครับของ T90 MS MBT tier 9นะครับ เราก็จะเห็นว่าจุดอ่อนของยานเกราะคันนี้นะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ lower plate นะครับ แต่ว่าเหมือนว่า จะเป็น 2 จุดนะก็คือเป็น lower plate ส่วนบนนะครับ แล้วก็ lower plate ส่วนล่างนะ ที่เกือบๆจะเป็นใต้ท้องของมันแล้วนะครับ โดยส่วนล่างเนี่ยจะอยู่ที่ 350 เกือบ 360มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าบางมากๆครับผม แต่ว่ายิงยากนะ คือมันเป็นแบบมุมเอียงมากๆนะครับ แล้วพอขึ้นมาเนี่ยจะเป็นมุมเกราะที่เอียงนะครับ เกราะมันก็เลยเด้งขึ้นไปเป็น 580 นะครับ ซึ่ง โอกาสเจาะได้มันก็น้อยลงนะครับ แต่ขึ้นมาอีกเนี่ยใน lower plate ส่วนกลางแล้วกันนะครับ เกราะจะอยู่ที่ 650มิลลิเมตรนะครับ และมุมเกราะมันก็ไม่ได้เอียงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ แต่ขึ้นมาใน lower plate ส่วนบนครับผม เกราะจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ900มิลลิเมตรเลยนะ 890 กว่าๆนะครับ ถือว่าหนานะสำหรับรถถัง tier 9นะครับ แต่ว่าเกียร์ 10 บางคันเจาะได้นะเอาจริงๆขึ้นมาในส่วนของ upper plate นะครับ ถึงเกราะจะอยู่ที่ประมาณ 900 ก็จริง แต่ว่าด้วยมุมเอียงของมันเนี่ย มุม slope ของมันเนี่ย โอกาสที่จะเจาะได้จากมุมตรงๆแบบนี้ยากมากๆนะครับ แต่ว่าขึ้นมาในส่วนของวงแหวนป้อมปืนนะครับ เกราะประมาณ 600 จนถึง 700มิลลิเมตรนะครับ มีโอกาสที่โดนเจาะเข้าได้นะ ด้วยกระสุน AP นะครับ แต่ส่วนที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงมากๆคือตรงนี้ครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเรียกว่าแผ่นรองปืนนะ จะเห็นได้ว่าเป็นสีเขียวเลยนะครับ อันนี้คือกระสุน AP ด้วยนะ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ที่กลางป้อมมันสามารถโดนเจาะได้ด้วยกระสุน AP จากรถถัง tier 9นะครับ ไม่ต้องพูดถึง tier 10 เลยนะ เกราะเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่เพียงแค่ประมาณ 730มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ผมถือว่าน้อยนะ ถ้าคิดว่ามันคือป้อมปืนของ tier 9นะครับ ลองดูในมุมมองของกระสุน missile ดูบ้าง โอเค missile โอกาสเจาะได้ 50-50 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระสุน heat เนี่ยทนได้อยู่ ไม่แย่เท่าไหร่อะไม่แย่เท่าไหร่นะทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างครับผม ตัวรถเนี่ยเกราะจะอยู่ที่ประมาณ 150 นะครับ ไล่ขึ้นไปจนถึงประมาณ 400มิลลิเมตรที่ ด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นในส่วนของป้อมปืนเกราะจะอยู่ประมาณ 4-500มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าหนาอะไรเท่าไหร่นะครับ อาจจะกันปืนกลเล็กๆได้นะ แต่ถ้าเป็นปืนใหญ่หรือปืนกล 30 มิลนี่ผมว่าน่าจะโดนเจาะได้อยู่ ข้างหลังครับผม ตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 20-30มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ก็กันไรไม่อยู่ครับ ป้อมปืนเนี่ย ส่วนใหญ่นะอยู่ที่ประมาณ 40มิลลิเมตรนะครับ ตรงปีกซ้ายขวาเนี่ยอาจจะขึ้นไปเป็น 400 หน่อย แต่ว่าผมว่าก็ไม่น่าจะโดนเจาะได้ ยากอะไรขนาดนั้นนะ อ่อนอยู่ดีนะครับ ก่อนจะผ่านช่วงนี้ไปผมให้ดูอะไรนิดนึงนะครับ นี่คือมุมมองจาก missile ของ T15 Armata Tank Destroyer Tier 10 ที่เราจะเจอบ่อยๆนะ เขียวครับ แล้ว lower plate เนี่ยเขียวเกือบทั้งแถบเลยนะครับผม ป้อมปืนตรงกลางที่ตอนแรกดูจะ Missile tier 9มันเหลืองๆใช่ไหมอันนี้กลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับผม น่ากลัวมาก อันนี้คือถ้าเจอ T15 ผมแนะนำว่าต้องคอยหลบดีๆเลยนะ เพราะมันยิงเข้าหน้าของเราได้แบบสบายๆเลยนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดก็คือประวัติคร่าวๆของเจ้ายานเกราะคันนี้นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเกมนี้เขาจะ บอกอะไรเราบ้างนะครับ ก่อนอื่นมันเป็นคลาส Dual Purpose Missile Launcher นะครับ แต่ว่าเป็นคอนเซปต์อยู่นะ จะแปลไปไทยว่าไงดีอะประมาณว่าแท่นยิง missile แบบ 2 หน้าที่ประมาณนั้นแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันควรจะแปลว่าไงดีนะครับ แต่ว่าคือการที่มันเป็นคอนเซปต์เนี่ย นั่นหมายความว่ามันยังเป็นแค่อยู่ในเหมือนเป็นกระดาษนะครับ เป็นคล้ายๆ blueprint prototype อะไรเงี้ย ไม่เชิงเป็น prototype ด้วยซ้ำ ช่วงเวลาที่ถูกพัฒนาจะอยู่ในปี 1996 นะครับ เข้าประจำการครั้งแรกไม่มีข้อมูลครับจำนวนที่ถูกสร้างขึ้นมา 0 คัน และประเทศผู้ใช้งานไม่มีข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่า AGDS นั้นย่อมาจากคำว่ายานเกราะป้องกันภาคพื้นดินนะครับ โดยมันเป็นแนวคิดและข้อเสนอซึ่งถูกกล่าวถึงในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 1996 โดยดร.แอชเชอร์ ชาโรนีนะครับผม ซึ่งเป็นอดีตนายพันในกองทัพอิสราเอลนะ ร่วมกับคุณลอเรนซ์เบคอนนะครับ เบคอนเหรอ ผมชอบกินเบคอน <laughs> จากบริษัท Western Design Holden นะครับ โดยแนวคิดนี้นะครับผมเริ่มแรกของมันเนี่ยคือเพื่อเป็นยานเกราะที่ใช้ทั้งต่อสู้ภาคอากาศและภาคพื้นดินนะ โดยหน้าที่หลักๆของมันในหมวดรถถังก็คือปกป้อง Abrams คันอื่นๆนะครับจากศัตรูทางอากาศนั่นเองนะ และมันยังสามารถตอบโต้ภัยทางภาคพื้นดินได้ในระดับหนึ่งอีกด้วยนะครับ ซึ่งในขณะนั้นสหรัฐต้องการยานเกราะประเภทนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยความคิดในตอนนั้นเนี่ยคือการนำตัวถังของ Abrams นะครับมาติดตั้งป้อมปืนแบบใหม่ที่ใช้ต่อต้านอากาศยานเข้าไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามความคิดนี้เนี่ยไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากนัก และสุดท้ายนะครับมันก็เป็นได้เพียงแค่ต้นแบบในหน้ากระดาษเท่านั้นนะ อ่ะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆครับผมของ Abrams AGDS Tank Destroyer ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเจ้ายานเกราะคันนี้กันดูเลยครับว่าในสนามรบจริงเนี่ยมันจะทำได้ดีแค่ไหนนะ ยังไงก็ตามครับ เดี๋ยวเจอกันในสนามรบครับ Let's go เอาละครับผมมาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในยุทธการที่ชื่อว่า Desert Saber นะครับ ก็ด่านนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ เอาละครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับผม คล้ายๆกับ Abrams คันอื่นนั่นแหละ เพราะตัวถังมันก็คือ Abrams ทั่วๆไปนี่แหละนะครับ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะ เรื่องความคล่องตัวครับผม ค่อนข้างต่ำนะ แต่ความเร็วสูงสุดถือว่าดีนะครับ แต่ว่าผมว่าความเร็วในการออกตัวมันช้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวลอง ตัว missile ให้ดูก่อนนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวก่อน โดนยิงละ คันนี้มันยิงยากนะแต่ลองยิงดูนะ ไม่โดนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันไม่เข้าหรือไม่โดนนะ คราวนี้เป็นปืนกลบ้างนะครับ นี่ครับปืนกลถือว่าโหดใช้ได้เลยนะเจาะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ damage สูงมากๆนะครับผม เดี๋ยวลอง missile ให้ดูครับผม นัดละประมาณ800 ถึง 900นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกยิง ข้าศึกหน่อยเพราะว่าถ้าเจอเกราะหนาๆมันก็ยิงเข้ายากนะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าอันนี้คือข้อสำคัญเลยนะ ท่อปล่อยเนี่ยมันเอ็นขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ ยิงศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ไม่ได้นะครับเพราะมันจะข้ามหัวนั่นเอง ถ้าเป็นระยะใกล้เนี่ยเราต้องใช้ปืนกลเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อควรระวังเลยนะครับ แต่ผมว่าอาวุธหลักของเจ้ายานเกราะคันนี้น่าจะเป็นปืนกลมากกว่า missile นะ เหมือน missile มันเป็นอาวุธรองอะ สำหรับผมนะ มุมไม่มีแต่ถ้ายิง missile ได้นะครับผมเพราะ missile เราเนี่ย นะครับมันจะเป็น projectile นะครับผม เหินขึ้นก่อนแล้วค่อยพุ่งลงทีหลัง แต่ถ้าระยะใกล้ๆแบบนี้ก็ปืนกลอย่างเดียวครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนเยอะเกิน ตาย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 เพิ่มเลือดก่อน เกือบ <laughs> ผมลืมไปว่า เกราะมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะถึงมันจะเป็นเกราะของ MBT อย่าง Abrams ก็ตามนะครับแต่ว่า เหมือนเป็น Abrams tier ต้นๆน่ะ ไม่ใช่ Abrams แบบ tier 10อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็เลยเกราะไม่หนาเท่าไหร่นะแต่ก็พอจะแท้งปืนกลอะไรอย่างนี้ได้ดีอยู่นะครับด้านหน้า โอ้ยเดี๋ยวก่อน สายพานผมขาดไม่เป็นไรมั้ง โอเค เกือบไปละ โอ้ยเต็มโลเพลท คิดว่านะอาจจะเข้าป้อมเราก็ได้ เดี๋ยวก่อนทำไมผมยิงระเบิดควันแล้วมันไม่พลางวะเนี่ย แคลร์ T4 ก็มา สวยละ อ๋อ น่าจะยิงท้ายป้อมได้ครับ นี่ครับ ไม่โดน ใกล้เกินนะครับ มันข้ามหัว ต้องใช้ปืนกลอย่างเดียว โอ้ มาเพียบเลยทีนี้ อุ้ย เต็มเต็ม จะรอดไหมเนี่ย ถอยครับ ถอยครับ คือผมก็พยายามเล่นแบบสไตล์พวก Terminator BMPT อะไรอย่างเงี้ย มันเล่นไม่ได้นะครับ เหมือนจะบางไปอ่ะ ตัวบางไปหน่อย อ๋อ โอเค เข้าใจ เข้าใจ อยู่หน้าเกินไปนะเมื่อกี้ จบครับผม ก็ถือว่า GG ครับ ตานี้เดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันครับผม ก็สำหรับในตาที่ผ่านมาเนี่ยผมทำ damage ไป 21,900 นะครับ spot 16 แล้วก็ทำลายไป 15 คันด้วยกันได้เหรียญตรามา 1 เหรียญครับ เป็นเหรียญ Destroyer นั่นเองนะทำลายอย่างน้อย 15 คันในโหมด PVE นะครับ ในส่วนของ EXP ตานี้ผมเป็นที่ 2 ของทีมนะครับ damage เนี่ยเป็นที่ 2 เช่นเดียวกันนะ ก็ถือว่าผมค่อนข้างพอใจนะครับสำหรับผลงานตานี้นะ ทีนี้เรามาดู block damage กันดีกว่านะครับ บล็อกไปค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะ 15,700 นะครับ แบ่งไปโดนเจาะไม่เข้า 11,000 นะครับผมฉลับอีก 4,300 โดนยิงไปทั้งหมด 264 นัด โดน damage ไป 5,400 นะครับ เอาจริงจะบอกว่าใช้ได้ไหมอะ <laughs> ประมาณ 2 ชีวิตได้เกือบ2 ชีวิตเลยนะครับ พอได้อะพอไปวัดไปวาแล้วกันเกราะ คือมันบล็อกได้เยอะก็จริง แต่ว่าเราก็โดน damage ไปเยอะมากๆเช่นกันนะสำหรับตานี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมมาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Operation Starry Night นะครับ ระดับ Hardcore เหมือนเดิมนะ กับเจ้า Abrams คันนี้นะครับ ไปกันเลยฮะ ขออภัยด้วยนะครับ ด่านนี้ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะ แต่น่าจะดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอ้เมอร์คาว่า ระเบิดควันดีกว่า ไม่อยากสวนกับเมอร์คาว่านะ คือเรายิงเขาเข้าแต่เขาก็ยิงเราเข้านะครับ สตาร์ไปฮะ โอเคหันข้างเสร็จครับ ระยะนี้ยิงได้อยู่นะแต่ว่าถ้าใกล้กว่านี้คือมันจะไม่โดนแล้วนะครับมันจะข้ามหัว โอ้ ยังไม่หมดด้วยว่ะ ถ้าเจอยานเกราะปืนกลแบบนี้เนี่ยสู้ได้สบายๆนะครับแต่ก็ยังต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่ายานเกราะที่มันยิงปืนกลแบบนี้ บางครั้งมันก็จะยิง missile เหมือนกันนะครับ แต่โชคดีนะผมไม่ค่อยเจอพวก T15 ที่ผมกลัวเท่าไหร่นะ ถ้า T15 มานี่ผมคงจะแบบ มุดดินหนีเลยอะ ศัตรูจะอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวนะตรงนี้มันยิงบ้านได้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวนะผมจะอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย คือเราจะไปใกล้ก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเกราะเรามันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองอยู่ตรงนี้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ยิง missile ไปใส่นะ เพราะว่า missile เราเนี่ยมันโค้งได้นะครับ อู้ สูงไปสูงไปเอาใหม่เอาใหม่ มันโดนไหมเนี่ยเอา missile หมดแล้วครับ ลองขึ้นไป โดนแล้วครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ โชคดีนะครับที่เรามี ระเบิดควันค่อนข้างเยอะนะ โห โอ้ย ไม่ได้ละโดนหนักเกินไปนะกันอะไรไม่อยู่เลยนะครับต้องเพิ่มเลือดละ เหมือนจะมีศัตรูอยู่นะแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ อ้าวสวย blind shot นะครับผม น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าอ้าวยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดแฮะ แต่ผมมาใกล้ขนาดนี้ยังมองมันไม่เห็นอีกเหรอ ลองยิงสุ่มๆไปครับ เอ้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เป็นไงล่ะ blind shot คือมันมี cap point อยู่นะ ถ้ามีศัตรูอยู่ในวงจุด cap ของเราเนี่ย คือมันจะ cap point ขึ้น แล้วถ้าผมยิงไปตรงไหนแล้ว cap point มันหายเนี่ย แสดงว่าตรงนั้นแหละคือศัตรูนะ ถึงเราจะมองไม่เห็นเราก็ blind shot ไปได้นะ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ สงสัยผมต้องเข้าไปตะลุมบอลแล้วล่ะ ตรงนี้มันไม่มีมุมยิงนะ โดดลงนี่เลยแล้วกัน เอ้ยครึ่งหลอด ไม่น่า ของพังไปหมดเลย <laughs> มาทางลัดก็ต้องอย่างนี้ครับ เจ็บตัวหน่อย มันมีสะพานดีๆให้ขับผ่านก็ไม่ขับ <laughs> ยังเหลือครับผม ได้อยู่อีกคันนึง VT5 ต้องใช้ missile หรือเปล่า ตายก่อน โอเคครับ GG ครับผมตานี้ เดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันนะครับ ก็สำหรับในตาที่ผ่านมาครับทำ damage ไป 26,400 นะครับ spot ไปทั้งสิ้น 3 คันทำลายไป 9 นะ ได้เหรียญตรามาเหรียญหนึ่งก็คือทีมเวิร์กนั่นเองนะครับ ในส่วนของ EXP ตานี้ผม EXP เป็นที่ 2 ของทีมนะครับ damage เนี่ยเป็นที่ 1 ของทีม โอเค ถือว่าพอใจนะครับ พอใจอยู่ ตอนนี้บล็อกไปไม่เท่าไหร่นะครับผมบล็อกไป 3,800 เท่านั้นเองนะครับ แบ่งเป็นเจาะไม่เข้า 3,000 ฉลับอีก 700 โดนยิง 44 นัด โดน damage ไป 2,600 นะครับ ก็สำหรับการเล่นตานี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาละครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการลองเล่นเจ้า Abrams AGDS นะครับ ยานเกราะพิฆาต tier 9 สัญชาติอเมริกันในคลิปนี้นะ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ มาฟังความคิดเห็นของผม แล้วก็ข้อดีข้อเสียที่ผมได้จากการลองเล่นเจ้ายานเกราะคันนี้ในปี 2023 นะ ต้องเกริ่นก่อนว่าเจ้ายานเกราะคันนี้เนี่ยเป็นยานเกราะที่ค่อนข้าง original ในเกมนี้พอสมควรเลยนะ คือเท่าที่ผมจำความได้นะ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเล่นมาผมก็เหมือนจะเห็นเจ้ายานเกราะคันนี้มาตลอดเลยนะครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้เล่นมันไง เพราะว่ามันเป็นรถพรีเมียมนะครับ เหมือนว่าตอนนั้นเขาจะต้องเปิดกล่องเอาหรือซื้อเอาผมไม่แน่ใจแล้ว ซึ่งมันก็แพงมากนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าของนะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นทดลองใช้นะครับ หมายถึงว่าเวอร์ชันยืม นะ ผมเปิดดูใน ช่องเก็บของแล้วผมเห็น มีเจ้ายานเกราะคันนี้ที่เป็นเวอร์ชันยืม 1 วัน ผมก็เลยอ่ะลองเล่นมาหน่อย แต่จากการเล่นครั้งนี้นะครับผมถือว่าโอเคนะ ถือว่าชอบอยู่ นะครับ ปืนกลเนี่ยยิงมันมากนะครับผม damage สูงมากๆนะ missile ก็ใช้ไม่ยากครับผม ถึงมันจะใช้ระยะกลางกับระยะใกล้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นระยะไกลเนี่ย ยิงเข้าค่อนข้างจะง่ายอยู่ ถ้าไม่ได้ยิงใส่รถที่มันเกราะหนาอะไรนะ อาวุธหลักผมคิดว่ามันคือปืนกลนะครับ ซึ่งมันโหดมากจริงๆ ที่เป็นปืนกลคู่ตัวนี้นะ ทีนี้มาฟังข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีแน่นอนครับผม ปืนกลคู่และ ท่อปล่อย missile คู่ของมันนะครับทำให้เจ้ายานเกราะคันนี้นะครับมี damage ต่อนาทีทะลุเพดานไปเลยนะครับผมสูงมากๆจริงๆนะตามสไตล์ยานเกราะที่เป็นตัวทำ damage เลยนะครับ ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือพอจะมีเกราะบ้างนะครับ เกราะป้อมปืนและเกราะตัวรถเนี่ยด้านหน้านะกันปืนกลได้สบายๆ เราสามารถแลกกับยานเกราะที่ใช้ปืนกลเป็นหลักด้วยกันเนี่ยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันยังพอจะเด้งกระสุน AP จากปืนใหญ่ได้บ้างนะครับในบางมุมแล้วก็ missile ก็ได้บ้างในบางมุมเช่นเดียวกันนะ ต่อมาครับผมเป็นส่วนของเรื่องข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกเลยคือขนาดครับผมเป็นยานเกราะพิฆาตที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ ตามสไตล์ของตัวรถที่เป็น AVT นั่นแหละที่เอามาติดป้อมก็ใหญ่ไปอีกนะครับผมเกาะตัวรถป้อมปืนด้านข้างเนี่ยบาง มันก็เลยตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายนั้นในการยิงแม้จะด้านหน้าก็ตามนะครับ เนื่องจากมันเป็นเกราะที่ค่อนข้างจะล้าสมัยนะครับทำให้กระสุนของรถถัง tier สูงๆ พวก tier 9 tier 10 อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เจาะรั้ว plate แล้วก็เจาะบางส่วนของป้อมปืนได้แบบสบายๆ แม้จะเป็นด้านหน้าก็ตามนะครับ ข้อเสียข้อที่ 2 ก็คือความอืดครับ ความอืดในที่นี้ก็คือความเร็วในการหมุนตัวรถนะ ความเร็วสูงสุดมันค่อนข้างดีนะ แต่ว่าอัตราเร่งกับความเร็วในการหมุนตัวรถอ่ะค่อนข้างต่ำมันดูแบบว่าอึดอัดไปนิดนึงนะครับสำหรับ Tank Destroyer เนาะ ข้อเสียข้อต่อมาครับผม เนื่องด้วยขนาดที่ใหญ่ของมันเนี่ยทำให้ค่าพรางตัวของเจ้ายานเกราะคันนี้เนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ เป็น Tank Destroyer ที่ไม่ต้องหวังจะพรางตัวอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปพยายามหลบอ่ะ โอเค พยายามซ่อนหลังก้อนหินอะไรเงี้ยพอได้นะครับ แต่ว่าถ้า เราพูดถึงซ่อนตัวหลังพุ่มไม้นะครับ เพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะครับผมเพราะมันซ่อนไม่ได้นะครับ ขนาดมันใหญ่แล้วก็พอยิงปืนกลปุ๊บยิง missile ปุ๊บเนี่ยคือร้อยทั้งร้อยอ่ะศัตรูยังไงก็เห็นนะครับ ไม่ต้องติดอุปกรณ์ที่ช่วยค่าพรางตัวไปเลยนะครับ มันไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น ไม่เหมือนกับพวกยานเกราะพิฆาตที่มันคันเล็ก ๆ อะไรเงี้ย แบบนั้นอ่ะเขายังแบบว่าได้ประโยชน์จากการไปซ่อนหลังพุ่มไม้หรือติดอุปกรณ์พรางตัวอะไรอย่างนี้มาไง โอเค นี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียที่ผมเห็นจากการลองเล่นทั้งหมดของเจ้ายานเกราะคันนี้ในคลิปนี้เนาะ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงก็ตามครับผม เจอกันใน Armored Warfare ลองรถถังคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมบารอนี่ขอตัวลาไปก่อนครับ บายฮะ